สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องไข่ต้มคุงอีกแล้วนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการหาเพชร Free Fire แบบฟรีๆที่ไม่เสียเงินใดๆทั้งสิ้นเลย ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนก็ต้องเข้ามาที่ Play Store หรือว่า App Store นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Happy Dummy หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะไม่ใช่แอปการพนันหรือว่าแอปผิดกฎหมายใดๆเลยนะคะ เป็นแอปที่เล่นเกมเพื่อหา coin ไปแลกบัตร True Money แล้วก็ไปเติมเพชร Free Fire ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ พอโหลดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็กดเข้ามานะคะ แล้วก็ล็อกอิน Facebook หรือว่า Line ก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็จะสอนนะคะว่าวิธีการหา coin เพื่อนำไปแลกเพชร Free Fire เนี่ยทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นเราก็ต้องกดไปที่คำว่าเชิญมุมขวาบนนะคะ เสร็จแล้วกดไปที่คำว่าผูกปุ่มสีเขียว แล้วก็ใส่โค้ดรหัสเชิญของพี่เลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นวิธีได้รับ coin เหมือนกันรูปแบบเกมมันก็จะมีเกมให้เล่นหลากหลายอย่างเลยนะคะ เช่นดัมมี่ แข่งแคง โป๊กเกอร์ ทุกคนก็สามารถเล่นเพื่อรับ coin ไปแลกเพชร Free Fire ได้นะคะทุกคน เกมมันก็จะเป็นแนวนี้เลย มันจะมีให้ทำภารกิจต่างๆ นี่ ภารกิจที่เราต้องทำก็คือเล่นดัมมี่ 20 มือ อันนี้จะได้ 10 coin นะทุกคน เล่นดัมมี่ 30 มือก็ได้ 30 coin ไพ่แคง 30 ครั้งได้ 10 coin เล่นไพ่แคง 50 ครั้งได้ 30 coin นะทุกคน ถ้าเกิดอยากได้ coin เยอะๆ เราก็ต้องไปแข่งทัวร์นาเมนต์เนาะ แล้วก็กดไปที่ทัวร์นาเมนต์เนี่ย แล้วก็ เล่นอะไรก็ได้ที่ทุกคนถนัดอะเนาะ แล้วก็กด พี่ถนัดแข่งแคงนะ ก็ไปกดแข่งแคงเนี่ย มันก็จะมีให้แข่งเพื่อรับ แลก True Money เห็นไหม อันเนี้ยเราก็กดลงทะเบียนไปเลยเนี่ย 6 โมงแล้วก็กดลงทะเบียนไปนี่ มันก็จะมีบอกว่าแข่งได้ลำดับที่เท่าไหร่ ถึงจะได้บัตร True ถึงจะได้เหรียญ coin นะทุกคน อันนี้ถ้าได้ที่1ก็ได้ 3,000 coin ได้ที่2 2,500 coin ได้ที่3ก็ 1,500 coin นะทุกคน นี่แค่นี้เองเนี่ย แล้วมันก็จะมีหลายกิจกรรมเลยนะ ไม่ใช่กิจกรรมเดียวเนี่ย อะไรที่เป็นลงทะเบียนด้วยตั๋วเนี่ยนะ ทุกคนก็กดไปลงทะเบียนเลยนะ ถ้าเราได้ที่1 2 3 หรือ ได้ที่ที่มันเนี่ยมีรางวัลถึง coin เนี่ย ได้ที่อันดับ4ถึง10เนี่ยก็ได้ 300 coin เลยนะทุกคน ก็เข้ามากดลงทะเบียนได้นะทุกคน แลกบัตร True Money ได้ฟรีๆเลยนะทุกคน ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะคะ ถ้าถนัดเกมไหนก็เล่นเกมนั้นเลยเนาะ coin นี้นะคะ ก็สามารถนำไปแลกเพชร Free Fire ได้ เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการแลกเพชร Free Fire เนาะ กดไปที่คำว่า coin ตรงนี้เนาะ ไปที่เหรียญ coin นะคะ แล้วก็กดที่คำว่าค่าโทรที่นิ้วชี้ตรงนี้พอเราเข้ามาหน้าระบบแลกนะคะ มันก็จะมีให้แลกทั้งเติมเงินมือถือ แล้วก็แลกบัตร True Money นะคะ ก็คลิกไปที่แลกบัตร True Money อันนี้ก็จะเป็นหน้าระบบแลกเงิน True Money นะทุกคน มันก็จะมี 3 ราคา มี 150 บาท 300 บาท แล้วก็ 500 บาทนะทุกคน แต่ตอนนี้ของรางวัลมันหมดนะคะ ก็สามารถเข้ามาแลก ใหม่ภายใน 10 โมงหรือบ่าย 2 ของทุกวันนะทุกคน ก็พอเราแลกเสร็จเนาะ อันนี้พี่แลกไปแล้วนะ เราก็คลิกที่คำว่าบันทึกเนาะ นี่ แล้วเราก็เอารหัสตรงนี้นะคะ Copy แล้วก็ไปเติมเกมในเว็บเติมเกม พอเข้ามาเว็บเติมเกมแล้วนะคะ ก็คลิกไปที่ Free Fire นะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบเนาะ แล้วก็เลื่อนลงไปคลิกที่ True Money นะ แล้วก็เอารหัสที่เราก๊อปมา วางลงไปเลย แล้วก็กดยืนยันเนาะ นี่ได้แล้ว แล้วก็เพชรมันก็จะเข้าไปอยู่ในเกม Free Fire แล้วไปดูกันเลย แล้วเพชรก็เข้ามาอยู่ใน Free Fire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ